ข้างทางก็ตายอย่างเดียว จะอยู่ช่วง อ๋อ ช่วงเดือยตรงนั้นพอดี มันจะมีน็อตร้อย
พวกปั้มครัทช์พวก อะไรต้องดู ไป ก็โอนไอ้นี่
อ๋อ
ก็เรียกว่าคลัตช์น้ำมัน ก็ซ่อมไม่ยากก็ซ่อมเหมือนกัน
ครับที่เราเปลี่ยน ปั้มครัทช์ตัวล่าง ใช้มือย้ำไปก่อนนะ ต้องปิดเครื่องแล้วก็ย้ำครับแล้วจากคลัตช์ไม่คลายครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกปั้มครัทช์ล่างที่เราตั้ง ตัวนี้จะเป็นตัวไล่ลมนะ